สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวตลาดนัดเซาะเกาอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันเสาร์นะคะ เพราะว่าจะมีวันเสาร์วันอาทิตย์ วันนี้จะมาซื้อของ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนะคะ อุ๊ยจะพามาดูดอกไม้นี่สวยๆดอกนี้สวยจังเลย
ได้ค่ะถ่ายได้จ้า
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพันธุ์อะไรบ้างเนี่ย
หลายอย่างเลยจ้า อันนี้ช่อเงินช่อทองค่ะ
ช่อเงินช่อทอง
ค่ะ อันนี้โบกเงินค่ะ
อันไหนโบกเงิน
ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ดอกมันเหรอ
ดอกเขาค่ะ
อุ๊ยดอกสวยจัง อันนี้
ดอก อันนี้ดอกอยู่ได้นานนะพวกนี้สามสี่เดือนเลยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
มันเป็นเป็นอย่างนี้มันมันแผ่ออกอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะจับดูได้นะคะ จะมีดอกสีม่วงๆมาข้างๆนี่ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่ดอก
อ่า
อะไรนะโบกเงินเหรอ
ช่อเงินช่ออันนี้โบกเงินโบกทองค่ะ
โบกเงินโบกทอง
ค่ะ
อืม อันนี้ช่อ
ช่อค่ะ
อันนี้สวยนะ
ค่ะ อันนี้ดอกอยู่ได้สามสี่เดือนเลย
สวยไหมท่านผู้ชม สวยเนาะเอาลงมาให้ดู นี่ค่ะ ต่อนะคะ
อะไรจ้าทุกคนเลยจ้ารู้ได้สั่งได้นะจ้าหวานหอมกรอบอร่อยจ้า
เย็นๆวันเสาร์พามาเที่ยวพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ในเมืองบุรีรัมย์นะคะ ถนนเชาะกาวถนนดังของเมืองนะคะ
กินแล้วใช่ไหม
ดูบรรยากาศนะคะ <laughs> อันนี้ก็ข้าวแกงนะคะ
อะไรดีจ๊ะ
คลาสสิกนะคะ มีแต่คนอุดมสมบูรณ์ ผู้ชายฝ่ายชาย นินทาหน่อย นินทาหน่อยนะ น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ เพราะมาก น่าอร่อยเนาะ เดินต่อเลยค่ะ ไม่ได้เอาขากล้องมามือสั่นหน่อยนะคะ
หายไป คิดถึงเพียงแต่เธ รู้ไหมขอให้เธอได้รู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด ทั้งหัวใจให้เธอไม่เคยเปลี่ยน
ยามเย็นนะคะ ยามเย็น
มีแค่เธอที่อยู่ในใจ แต่ฉันขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
ท่านผู้ชมดูนะ
หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยทิ้ง ทั้งหัวใจให้เธอไม่เคยได้ฉันขอให้เธอได้ ผู้ใด
ดูบรรยากาศนะคะรอบ
หมดทั้งใจให้เธอ
ตรงบริเวณนี้ก็จะลอยกระทงนะคะ ถ้าประเพณีลอยกระทงก็จะมาลอยตรงนี้ของเมืองบุรีรัมย์นะคะ
เพลงเพราะๆแล้วกันนะครับผมมาจาก TikTok เลยแล้วกันนะครับ
ดูตามรอบๆนะคะจะนั่งตรงริมนะคะจะมีโต๊ะ
ขออนุญาตไม่อ่านชื่อเพลงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าจำชื่อเพลงไม่ได้นะครับ
บรรยากาศดีมาก จะพาท่านผู้ชมเดินรอบๆนะคะ ตาลาย ค่อยๆเดิน
เขาว่าฝันทำให้คน
ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ มีความสุขมากเลยอะ
หรือแค่ฟ้าที่มองดูว่างเปล่า เชื่อว่ามันไม่เปรียบกับลมหนาว หรือเปล่าที่มอง
ด้านนี้ก็จะเป็นขายของนะคะ ใครอยากสั่งอะไรก็มานั่งกินตามโต๊ะ เพราะว่าโต๊ะก็จะ
หรือเพราะเสียงแรง
มีเสื่อปูเนาะ ก็จะเสียค่า ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ
หรือเพราะฟ้ากำลังจะแสง
แต่ที่แน่ๆกลัวฝนตอนนี้
เชื่อว่ามันก็อาจ
แต่บรรยากาศดีมากเลยอะ
มีฝน ไม่มีสักคนเลยเฝ้ารอ
อ๋อ ให้เช่า ให้เช่า ยี่สิบ บาทเองค่ะ ที่นั่งเนี่ยให้เช่า นี่ค่ะ
และฉันรู้สึก
อันตรงนี้ว่าง เออ มันน่านะ เราซื้ออาหารมานั่งวางกินเนาะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวดูก่อนดู เอ่อ
ตอนที่ไม่
ว่าจะมีฝนไหม นะคะ แต่ก็เก็บภาพบรรยากาศบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตอนเย็นๆ ถนนเซาะกาวค่ะ ดูตามนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ
ยิ่งเธอ
ฝั่งโน้นก็มี ทางโน้นนะคะ
ทนแทบไม่ไหว แล้ว แน่ใจ ที่ทำให้ฉัน แต่ฉันนั้นมันไม่เกี่ยวกับมองดาว
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะวันนี้มาเที่ยวซื้อของนะคะ
หรือดาวที่มอ
ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ JingJai🦘ไม่จิงโจ้นะคะ
ง ออก
เอาไว้โอกาสใหม่พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ
อยา กรู
จะให้พามาชมบรรยากาศบรรยากาศตอนเย็นๆของเมืองบุรีรัมย์
้หรือเปล่า ว่าฉันรู้สึก เหงา
ใครๆก็มาได้นะคะ
เมื่อไหร ก็ไม่ได้บ่อย ครั้งมากมาย
ดูภาพบรรยากาศนะคะ
แค่ตอนที่ไม่มีเธอ
ซื้อของมานั่งกินได้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ Thank you my friend.
อยา
Thank you everyone.
กจะ
Thank you for support to me. ขอบคุณทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง
ยิ่งคิดถึงเธอ
JingJai🦘ไม่จิงโจ้นะคะ
เท่าไร
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะบาย
ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอทำให้ฉันทน